ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่พูดเรื่องแนวทางการเตรียมพร้อมสู่กรอบการปฏิบัติการด้านทักษะเกี่ยวกับการทำข้อสอบภาษาอังกฤษท้องถิ่นถุย ชื่อน่าไม่น่าเรียนเลยนะฮะ เทคนิคครับเทคนิคทำข้อสอบอิง ท้องถิ่น มันต้องพูดอย่างนี้ถึงจะน่าเรียนนะก่อนอื่นนะครับน้องๆต้องดูก่อนว่าไอ้ข้อสอบที่ผมจะเอามาติวเนี่ยอ่ะดูเร็วๆนะฮะดูเร็วๆต้องตอบให้ได้ก่อนว่ามันเรื่องอะไรของภาษาอังกฤษนะครับ มันเป็น grammar หรือว่ามันเป็นคำศัพท์ หรือว่ามันเป็น conversation conversation ไม่ใช่แน่ดูอย่างเงี้ยโครงสร้างข้อสอบแบบเนี้ยคิดว่าเป็น grammar หรือว่าเป็นคำศัพท์ นะ อย่าไปสนใจโครงสร้างมันตรงนี้นะ has been บวกไว้ verb ช่อง 3 สังเกตว่าอะไรครับ ทุกตัวมันเป็น ed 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 หมดนะฮะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้วัดความรู้จะถูกหรือผิดจะผ่านหรือตกในข้อนี้ที่ความรู้ทาง grammar และแต่มันอยู่ที่การแปลครับ ว่าเราแปลอีตัวนี้ออกหรือเปล่า ว่าแปลว่าอะไร แล้วเอาไปใส่ในประโยคออกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ที่เห็นคือข้อสอบคำศัพท์ ข้อสอบคำศัพท์เนี่ยถ้าน้องไปเจอแบบง่ายนะครับ ซึ่งผมว่ามสวจะออกแบบยากคืออีก 4 ข้อที่ผมจะเอามาติวนะทีนี้เอาแบบง่ายก่อน แบบง่ายมันคืออะไร แบบง่ายส่วนใหญ่จะเจอที่แชร์กันในเน็ตนะครับ นะแบบง่ายเนี่ยคือไม่ต้องแปลอะไรเยอะแยะนะครับ คือเราดูแค่ตรงนี้ meeting meeting คือการประชุมใช่ไหมครับ นะการประชุม แล้วเราก็มาดูตัว choice บางทีเราอาจจะแปลอะไรไม่ออกนะ แต่เราอะพอจะเดาได้ นะว่า choice ที่มันไม่เกี่ยวข้องเลยคืออะไรนะ มึงจะมา play อะไรประชุม มึงจะมาเล่นอะไร cook เนี่ย มึงจะมาทำอาหารอะไร จะมาเปิดอะไร ตัวนี้อาจจะแปลไม่ออก แต่ภาษา ดูแล้วมันดูเป็นภาษาในการทำงานอยู่อันเดียว อันอื่นเราอาจจะแปลไม่ออกเหมือนกันนะครับ บางคนที่ถ้า ไม่ค่อยได้อังกฤษมากๆอ่ะ แม้แต่คำว่า open play cook เขาก็อาจจะแปลไม่ออกนะครับ แต่อย่างน้อยๆ มันจะรู้ว่าไอ้สามคำนี้ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกันกับการทำงานการประชุมอ่ะนะฮะ ก็เดาๆไปก็จะถูก แต่ผมจะบอกว่าฝันไปเถอะ ข้อสอบแบบนี้ไม่มีทางออกหรอกของมสวนะครับ แบบมสวจะเป็นแบบนี้ฮะ เทคนิคที่จะให้ต่อไปเนี้ย นะครับ คือเวลาทำข้อสอบอ่ะไม่ใช่ว่าเราแปลอย่างเดียวนะ แต่เราต้องดูด้วยว่าในโจทย์มันจะไม่จำเป็นน้องไม่จำเป็นต้องแปลทุกคำแต่น้องจะต้องรู้ครับ สายตาน้องจะต้องมองนะ ให้รู้ว่าคำที่เป็นตัวบอกใบ้มันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเรามาหากันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องแปลให้ออกก่อนว่าไอ้4ตัวเนี้ยมันแปลว่าอะไรนะครับคำแรกนะฮะก็คือยกเลิก cancel นะครับ ยกเลิกนะทุกอันจะเป็นรูป passive voice หมดนะ เป็นรูปตัวเติม verb เติม ed หมดนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ได้วัดความรู้เรื่อง grammar แล้วนะอยู่ที่แปลออกหรือเปล่า ถามว่ายากเกินไปไหมคำว่า cancel ผมว่าทุกคนที่เปิดคอมเล่นเกมอย่างเงี้ยน่าจะพอรู้ว่าคำนี้แปลว่าอะไรนะครับ announce นะ announce คือการประกาศหรือว่าการอาจเรียกว่าแจ้งก็ได้การประกาศหรือว่าแจ้ง นะครับ announcer ก็คือพิธีกรผู้ประกาศข่าวนะครับ postpone คืออะไร postpone คือเลื่อน นะ แล้วก็ reschedule นะเดี๋ยวนี้เราก็จะบอกว่าเฮ้ยนัดเราไปกินเหล้านัดเราไปเที่ยวเดี๋ยวขอดู schedule ก่อนนะคืออะไรที่ schedule schedule ที่เราพูดกันภาษาไทยทับศัพท์คืออะไรฮะคือตาราง re คืออีกรอบหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่งก็คืออะไรครับอีกรอบหนึ่งก็คือ ปรับเปลี่ยนนะจัดตารางใหม่อ่ะผมจะเขียน คร่าวๆว่าปรับแล้วกันนะหรือว่าจัดตารางอ่ะ จัดตารางใหม่ จัดตารางเวลาใหม่ ทีนี้ไม่ใช่ว่าแปลออกแล้วจะทำข้อสอบได้อีตัวข้างบนเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่า มันมีคำใบ้ตรงไหนเพราะถ้าไปเจอข้อสอบที่ยากประมาณหนึ่งนะครับ อันเนี้ยเราจะรู้ว่าประโยคข้างบนมันเกี่ยวกับการทำงานทีนี้ศัพท์ทุกตัวที่เป็น choice มันก็ดันเกี่ยวกับการทำงานหมดมันจะไม่ง่ายเหมือนอีกข้อที่แล้วที่ เดาๆได้นะคลับคล้ายคลับคาว่าไอ้คำนี้น่าจะเกี่ยวกับการทำงานเดาได้เลยถูกนะชีวิตจริงมันโหดร้ายกว่าที่น้องคิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องรู้ครับว่าไอ้ประโยคยาวๆเนี่ยบางทีเราไม่จำเป็นจะต้องแปลทุกคำแต่มันจะมีคำที่เราอะจับสังเกตได้อย่างประโยคนี้คำที่จับสังเกตคือตัว until ครับ until แปลว่าอะไรจนถึง นะฮะบางคนบอกโอ้มันดูเครียดจังนะน้องเคยฟังเพลงเจ้านายไหมเจ้านายลูกเจอ่ะ ฉันนั้นกลัวจะติดเธอซะก่อนติดแบบไม่ได้นอนทั้งคืน till the morning เนี่ย till คือ until อ่ะจนถึง the morning ก็ตอนเช้า morning ตัวย่อภาษาแรปนะภาษา R&B นะครับก็คือกลัวจะติดเธอทั้งก่อนแล้วก็เอาเธอทั้งคืนจนถึงตอนเช้านะครับมันคือเพลงวัยรุ่นติดหมีนั่นเองเพลงนี้ <laughs> เพลงเด็กติดหมีนะครับ until ก็คือจนถึง เมื่อเรารู้ว่าคำนี้เป็นคำใบ้ไม่จำเป็นจะต้องแปลทุกคำก็ตอบได้แล้วครับนะปกติถ้าเราจะยกเลิกการประชุมมันไม่มีหรอกยกเลิกจนถึงเมื่อไหร่ ประกาศแจ้งการประชุมไม่มีหรอกประกาศแจ้งจนถึงเมื่อไหร่ มันก็ต้องตอบว่าอะไรเลื่อนไปจนถึงเมื่อไหร่นะครับมันอาจจะติดปัญหาอะไรก็ตามนะครับก็เลื่อนไปจนกว่าจะมีกำหนดการใหม่ นะฮะส่วนการปรับเนี่ยไม่ใช่ว่าปรับจนถึงเมื่อไหร่นะครับต่อมาเลยนะฮะพอจะเข้าใจ concept แล้วเนาะนะ เพราะฉะนั้นมาดูข้อนี้ครับ ดูเนี่ย ในกรณีที่ไม่ใช่คนเก่งมากนะครับ ประมาณหนึ่งเตรียมพร้อมไปประมาณหนึ่งนะฮะไม่ได้ถึงกับเก่งแบบอ่านอังกฤษแล้วแปลออกความรู้ถ้าเต็ม 10 ของภาษาอังกฤษเนี่ยไม่เกิน5นะฮะถ้าเก่งสุดๆคือ 10เนี่ยถ้ารู้ตัวว่าไม่เกิน5นะเราอาจจะแปลได้ไม่ทุกคำนะครับแต่อันเนี้ยเรามองปื๊ดหนึ่งนะครับ เราจะเห็น due to due to มันคือเพราะว่านะครับมันเหมือนกับ because อะนะแปลว่าเพราะว่าแต่ถ้าเขาจะออกข้อสอบให้ยากอีกนิดนึงเขารู้แล้วว่า because อะเรารู้ว่าแปลว่าอะไรนะครับเขาก็ใช้เป็น due to อันนี้กพก็เคยเล่นรูปแบบศัพท์แบบนี้นะฮะ due to เนี่ยเคยออกของกพมาก่อนนะครับ ทีนี้ ตึ๊ดตึ๊ดผมว่าทุกคนน่าจะพอเข้าใจคำว่าคอนเสิร์ตนะครับแล้วเนี่ยก็ artist artist ก็คือศิลปินนะ illness ก็คือป่วยแต่คือถ้าแปลไม่ออกนะฮะก็คือเนี่ย เขาพูดเพราะว่าแล้วก็จบเลย ถ้าแบบนี้มันคือคอนเสิร์ตถูกอะไรครับถูกยกเลิก นะถูกยกเลิก นะเพราะว่าอะไรอ่ะก็เพราะว่า ป่วยมันเหมือนเวลาน้องจะบอกเลิกคนรักบอกเลิกแฟนอ่ะ ไปแล้วนะเรามีคนใหม่จบไปแล้วนะเธอดีเกินไปจบ คือเวลาเราบอกเลิกเนี่ยมันจะตัดจบพัวเลย มันจะไม่เหมือนไอ้โครงสร้างเมื่อกี้มันจะมีแบบจนถึงตอนนั้นตอนนี้เหมือนไอ้นี่เหมือนมีเยื่อใยนะครับแต่ถ้าอันเนี้ยมันเหมือนเพราะว่าจบ ถ้าเราแปลไม่ออกนะแต่ถ้าเราแปลออกก็จะง่ายหน่อยว่าศิลปินมันป่วยก็ยกเลิกจบ นะครับทำไมมันไม่ตอบเลื่อนล่ะถ้าเลื่อนมันจะต้องบอกอีกว่าเลื่อนไปจนถึงเมื่อไหร่ นะฮะแล้วก็ไม่ใช่การแจ้งนะครับแล้วก็ไม่ใช่การปรับเปลี่ยนกำหนดการปรับเปลี่ยนตารางนะ มาดูข้อต่อไปเดี๋ยวก็จะเริ่มชัดเจนขึ้นนะครับ ฟึบอย่างข้อ3สมมุติว่าแปลไม่ออกนะ conference จริงๆเนี่ย conference มันก็คือ e-meeting เนี่ยแหละนะครับข้อสอบเวลายากๆเขาจะไม่ออกคำศัพท์พื้นๆอย่างนี้เขาจะ ปรับนิดหนึ่งจาก because ก็เป็น due to จาก meeting ก็เป็น conference อย่างเงี้ยนะ ทีนี้ไม่ใช่สาระสำคัญที่ต้องแปลสายตาเราเนี่ยฮะ มาจับจ้องตรงนี้เลย เนี่ย 2 p.m. นะครับ instead of แล้วก็ 10 a.m. นะแสดงว่ามันมีการปรับเปลี่ยนช่วงเวลานะครับช่วงเวลาเดิมเอาอันนี้มาแทนเอาช่วงเวลาเก่าเอาไอ้นี่มาแทนนะครับ instead of แปลว่าแทนนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องตอบอะไร reschedule นะครับต่อมาข้อสุดท้ายนะฮะข้อสุดท้ายแน่นอนมันเหลืออยู่ข้อเดียวแต่ไม่อย่ามองอย่างนั้นนะครับ มองแบบที่ผมต้องการจะให้ดูเทคนิคนะฮะตัวเนี้ยโอ้โหประโยคแม่งยาวไปหมด สายตาเราอะ จับจ้องครับเฉพาะคำที่มันมาบอกใบ้และเป็นประโยชน์กับเรา นะ อะไรครับ ตึ๊ดเว็บไซต์ หรือบางคนก็อันนี้ post on post ก็คือ ทุกคนที่บอกว่าตัวเองอ่อนอังกฤษมาก ๆ เลยอะไรแบบนี้ มีใครพูดเป็นภาษาไทยไหมพวกเรา เราอ่ะเพิ่งเอามือถือขึ้นมา แล้วก็โพส status ถ้าพูดเป็นไทยอะไร ประกาศสถานะส่วนตัว ไม่มีใครพูดภาษาไทยใช่ไหมทุกคนก็พูดเป็นภาษาอังกฤษไปแล้ว ไม่ว่าเราจะบอกตัวเองว่าอ่อนอังกฤษแค่ไหน ผมว่าทุกคนก็ต้องรู้จากคำนี้อ่ะเพราะว่าเราพูดกลายเป็นภาษาไทยไปแล้ว กูโพสต์ด่านักการเมือง โพสต์ด่านายก โพสต์จีบผู้หญิงเนี่ยโพสต์ก็คือโพสต์อ่ะไม่ต้องแปลเลยอ่ะนะครับ โพสต์ลงบนเว็บไซต์นะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องตอบอะไร announce ที่แปลว่าการประกาศนะครับ ก็คือไอ้ตารางของการประชุมเนี่ยถูกประกาศ นะ เมื่อวานนะครับ โดยใครประกาศนะก็คือฝ่าย HR Human Resource Department นะก็คือแผนกทรัพยากรบุคคลแผนกกองการเจ้าหน้าที่นะครับโพสต์ลงไปแล้วก็โพสต์ลงไปในเว็บไซต์ของบริษัทนะนี่ก็เป็นตัวอย่างให้ดูเทคนิคนะฮะของการ ทำข้อสอบที่เกี่ยวกับคำศัพท์ ซึ่งสำหรับผมเนี่ยถ้าเราอ่อนภาษาอังกฤษนะครับไอ้ข้อสอบนี้ผมจะถือว่ายากที่สุดนะถ้า ข้อสอบ grammar มันรู้สูตรมันทำได้ ข้อสอบ conversation มันก็พอเดาๆได้ ข้อสอบเกี่ยวกับการ reading มันยังมีเทคนิคมองจับมองจับนะครับ แต่ถ้าเป็นอันเนี้ยถ้าเราแปลตัว choice ไม่ออกอ่ะก็จะค่อนข้างมันก็ไปต่อลำบาก ทีนี้ถามว่าเวลาที่เหลืออยู่อ่ะนะครับถ้าจะโฟกัสไอ้พวก ศัพท์นะฮะที่มันน่าจะเอามาออกเป็น choice ตรงนี้จะเลือกอะไรดี ให้เลือกหมวดที่ผมยกตัวอย่างคือหมวดเกี่ยวกับการทำงานครับ หมวดเกี่ยวกับการทำงานเนี่ยจะ เพราะว่ามัน make sense ว่าทำไมถึงเอามาออกข้อสอบนะเพราะว่าเขาก็ต้องทดสอบความสามารถเพื่อเอาไปทำงานนะครับศัพท์วันนี้ที่เอามาสอนทั้งหมดเนี่ยนะครับสามารถที่จะเอาไปออกข้อสอบได้เลยนะก็เน้นตรงจุดนี้แล้วก็อย่าลืมดูสังเกตนะครับเทคนิคก็คือดู ถ้าแปลไม่ออกทุกคำก็เน้นไอ้คำที่มัน เด่นๆที่อยู่ตรงโจทย์นะครับวันนี้สอนให้ดูตัวอย่างแล้วว่าต้องดูตรงไหนนะฮะอ่ะเอาไปฝึกตามได้เลยนะครับขอให้ทุกคนสอบผ่าน